ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายนนะ พุทธศักราช 2567 ตอนเช้านะ ประมาณน่าจะ 7:30 ก็มาดู ที่ปลูกต้นไม้ไว้นะ เพิ่งจะเสร็จเมื่อคืนตอน 4 ทุ่ม ปลูกอยู่ 2 วันนะ 22 23 ก็มีปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวเพิ่ม ปลูกมะม่วงเพิ่ม มีแก้วมังกร มีมะละกอนะ มีต้นทองอุไร ตะไคร้ปลูกเพิ่ม มีเนี่ยต้นกกเนี่ยปลูกริมบ่อ ยึดหน้าดิน ต้นธรรมรักษา แต่หลักๆก็จะเป็นกล้วยครับ กล้วยเนี่ยปลูกขอบบ่อเนี่ยตลอดแนวเลย แล้วก็ฝั่งข้างบนนู้นก็เป็นกล้วยขอบตรงที่ถมตลอดแนวเหมือนกัน ก็ฝนตกมาสองวัน 3 วันนะ ตั้งแต่มาก็ฝนตกมาทุกวันนะ วันนี้ก็ยังมืดอยู่ ก็กำลังดีเลยครับ ปลูกเสร็จต้นไม้สดชื่นเลย แม่กำลังดูอยู่กำลังสำรวจ นี่น้ำก็เยอะฮะ ถือว่าเยอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ